ครับพอดีก็ปั่นกลับก็ยังมีคนปั่นมาชมกันอยู่นะฮะตรง ที่โฮมสเตย์สารดินนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่บรรยากาศก็ น่ามาออกกำลังกายนะฮะเย็นๆครับเย็นๆก็น่ามาออกกำลังกาย เพราะว่ายังเป็น ที่โอเคอยู่ฮะเป็นที่ปลอดสารเพราะว่าสองข้างทางเนี้ยก็ตัวนี้เป็นนาบัวฝั่งนี้ก็ยังเป็นทุ่งทุ่งนา นาข้าวก็เขียวขจีก็ยังดูสวยงามอยู่นะฮะดูสวยงามอยู่ เย็นๆอย่างเงี้ยน่ามาครับออกกำลังกายไม่ไกลนะดูตามคลิปนะครับ ก็ อยู่ใน เขตตำบลมหาสวัสดิ์ นะครับเทศบาล น่าจะตรงนี้เป็นเทศบาล ไม่ได้เป็นเทศบาลเนี่ยเขต อบตมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลนะครับยังเป็นสถานที่โอเคอยู่ เหมาะสำหรับที่จะมาออกกำลังกายนะฮะ บ้านหลังนี้สวยภาพสวย ครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นทางเข้ามาเดี๋ยวก็จะปั่นออกไป นะฮะเดี๋ยวปั่นออกพาปั่นออกไป เก็บนี่ก่อน ปั่นออกไปนะฮะ ถ้าเราเลี้ยวขวา ก็จะไปออกตรงทางที่เข้ามาเมื่อกี้ที่ไปออกตรงสี่แยกแล้วก็เข้าบ้านถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปทางนาบัวไปทางโน้นฮะ ไปทางนาบัว เนี่ยครับเป็นถนนร่มรื่นตามนี้โอเคเลี้ยวซ้ายไป ครับ อ๋อเนี่ยครับกำลังปรับ กำลังปรับปรุงพื้นที่ นี่ฮะตรงทางตรงไปเนี่ยฮะที่บอกว่าไปทาง นาบัวลุงแจ่มเนี่ยครับ ที่ตรงนาบัวลุงแจ่มตัวนี้แหละ เนี่ยฮะ อันนี้จะเป็น บริเวณของนาบัวลุงแจ่ม เป็นนาบัวลุงแจ่ม ครับเห็นไหมฮะ ฝั่งโน้น อ๋อนี่ไงกำลังทำปรับพื้นที่ อันนี้คือกำลังปรับพื้นที่ทำอะไรปรับพื้นที่เพื่อที่จะ ทำเป็น ที่อะไรสักอย่างว่าที่ถ่ายรูปหรือถ่ายอะไรสักอย่างให้ช่วยชมบัว ให้ชมนาบัวนะฮะแต่ว่าตอนนี้บัวนาบัวก็ บัวยังไม่ออกเท่าไหร่เนาะบัวยังไม่ออกเท่าไหร่ บัวยังไม่ออกเท่าไหร่ ปริมาณบัวยังน้อยอยู่ คือตัวบัวยังน้อยอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่ตรงนู้น นี่เขาก็ใกล้จะปิดแล้ว ก็ยังมีคนเดินคนอะไรไปอยู่ เนี่ยฮะ เป็นปริมาณ เนี่ยมาดูป้ายดูป้าย ป้ายบอกว่า ป้ายบอกว่านาบัวลุงแจ่ม Welcome ยินดีต้อนรับ Opening เปิด แปด เอ เอ็ม Opening House นะครับถึง หก พี เอ็ม เปิดบริการทุกวันก็คือตั้งแต่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เอ่อ Admission ฟรี สิบ บาท อัตราค่าบริการต่อท่าน สิบ บาท ก็คือที่จอดรถก็คือคงตามนี้แหละเนาะก็คือตามนี้ที่จอดรถก็ตามนี้นะฮะแล้วก็ไปปั่นไป มีที่จอดรถให้ ครับก็ตรงนี้ถ้าเราเลี้ยวขวา ก็จะไปตรงสารดิน เลี้ยวขวาไปทางสารดินเห็นไหมมีป้ายบอกว่าเป็นป้าย สารดินเนี่ยฮะ จอด เนี่ยมีป้ายตรงสารดินเลี้ยวขวาไปทางโน้น นะครับแต่ถ้าไปทางด้านหลังก็จะไปต่อ สารดินโฮมสเตย์แต่เข้าไปข้างหน้าน่าจะตัน น่าจะตันเนี่ยตรงนี้เป็นที่ที่นาบัว เป็นที่นาบัวฮะ ก็เดี๋ยว ปั่นลงไปตรงนี้ ครับ ถนนก็ ก็น่าปั่นน่าออกกำลังกายอยู่นะถนนน่าปั่นน่าออกกำลังกายอยู่ก็ถือว่ายัง ยังโอเคอยู่นะฮะก็ยังโอเคอยู่ เนี่ยแถวนี้ก็ถือว่ายังโอเคน่าออกกำลังกาย รู้สึกว่าก็ปิดละ เป็นที่อย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้เป็นบริเวณของ นาบัวข้างในเนี่ยนะครับนาบัว ที่ก็กำลังตกดินดูสวย สองฝั่งสองด้านก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นทุ่งนา นี่ก็เป็นคลอง นะครับปั่น มาชมตอนเย็นๆหน่อยนะตอนเย็นๆก็พาปั่นมาชม แถวๆบ้านรอบๆบ้านแถวนี้นะครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ ระยะทางก็ พอได้เหงื่อนะถ้าออกมาปั่นก็ถือว่าพอได้เหงื่ออยู่ ถนนก็โอเคนะเป็นถนนลาดยางไม่ได้เป็นลูกรัง ปั่นแบบสบายๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ไม่ได้จับนะว่า รอบเนี้ย มันทั้งหมดกี่กิโลก็คือปั่นเป็นวงกลมออกจากหน้าหมู่บ้านก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงหน้าวัดลาน เลยวัด